อ่านี่ครับคุณบูลครับนี่นะฮะ ช้อนส้อม คุณชมครับ อ้วนครับ
ขอบคุณครับ
พี่แสดครับ เอาละครับเริ่มรับประทานกันได้แล้ว
ชัยโย
เดี๋ยวผมแกะให้ไหมครับ
เฮียหิวหิว น่าจะมืดไม่ได้อะ
อ่าสลัดนี้นะฮะ คุณบูลทานเยอะๆก็ได้นะครับไม่อ้วนเลยเพราะว่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้หญิงที่ประเทศนี้เนี่ยเขาจะกลัวอ้วนมากกลัวว่าจะหุ่นไม่สวยเพราะฉะนั้นเขาจะทานผักอย่างนี้กันเยอะมาก
อ๋อค่ะ
ครับ ทานสามชามยังไม่อ้วนเลยฮะ จะเอาอะไรอีกไหมฮะ
ไม่แล้วค่ะแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
ครับ เออ แล้วว่าแต่พรุ่งนี้นี่มีโปรแกรมจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างฮะเวลาผมเลิกงานแล้วผมจะได้มาจอยด้วยได้
โทษนะ
โอ้บุญคงจะเดินเล่นแถวๆบ้านพี่แสดนะคะคงต้องเดินคนเดียวเออพรุ่งนี้คุณชงไปลูเซิร์นแต่เช้าใช่ไหมคะ
อืม
ครับ แต่ผมทิ้งแผนที่ปารีสกับเมโทรให้คุณบูลแล้ว ไม่น่าจะหลงเลย
อืม
อ๋อเหรอครับคุณชงจะไปลูเซิร์นเหรอครับแล้วจะกลับมาหรือเปล่าฮะ
ไปรับลูกทัวร์ที่ปิลาตุสนะฮะก็คงจะไปสามวัน
อืม
แล้วก็คงต้องมารับคุณบูลไปลอนดอนนะฮะยังไงสองสามวันนี้ ฝากให้คุณดาวินช่วย take care คุณบูลด้วยแล้วกัน
บุญดูแลตัวเองได้ค่ะไม่ต้องห่วง
เอาเป็นว่าสบายใจได้ครับผมจะดูแลคุณบูลอย่างดีเลยนะครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ
อืม
ไอ้นั่นน่ะแหละน่าเป็นห่วง
ฮะ
อ๋อ
ใช่ไหม
เออตาชง พี่มีแผนใหม่แล้วล่ะ
แผนบ้าแผนบออะไรเราฮะว่างมากแล้วไงวันๆคอยคิดแผนนู่นแผนนี่นั่งคนอื่นเขาเดือดร้อนรู้เปล่า
ฟังก่อนสิพี่อ้วน
อะไร
คืออย่างนี้ คือพี่กับพี่อ้วนเนี่ยจ๊ะเคยไปขอวีซ่าไปสวิสเอาไว้เมื่อสองเดือนที่แล้ว แล้วยังไม่ได้ใช้เลย
อืม
แล้วทีนี้พี่ก็รู้สึกว่าตอนนี้พี่ทำงานหนักไปแล้ว แล้วพี่ยังไม่ได้พักได้ผ่อนเลย พี่ก็เลยคิดว่าเราเนี่ยน่าจะตามไปเที่ยวลูเซิร์นกับชงด้วย ดีไหมพี่อ้วน
เฮ้ยนี่ไงปุบปับไม่มีการวางแผนเลยล่วงหน้ายังไม่พร้อมไม่ไปหรอก
โธ่พี่อ้วนน่ะ ก็แสดอยากไปอ่ะ ไปนะ
พรุ่งนี้นะไปทำไม ทองเนี่ยเขาไปทำงานเขาไม่ได้ไปเที่ยวเราไปก็ไปแกะกะรบกวนเขาเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่อ้วน ถ้าพี่อ้วนกับพี่แสดไปก็ยิ่งดีสิฮะเพราะ ผมจะได้หายเซ็งไงฮะ
ๆเหรอ อ้าว แล้วคุณบูนเนี่ยจะทิ้งเขาไว้ที่นี่คนเดียวได้ไง
อ้าว จะไปทิ้งไว้คนเดียวได้ยังไงจ๊ะน้องบูนก็ต้องไปกับเราด้วยสิ เพราะน้องบูนเขามีวีซ่าเอาไว้แล้วใช่ไหมที่ทำตามแผนเดิมที่จะไปกับนายพาทีนั่นไง จะมาให้จับเจ้าอยู่ปารีสคนเดียวได้ยังไงนะจ๊ะน้องบูนไปเป็นเพื่อนพี่นะ
เออ <laughs> บุญไม่ไปไม่ได้เหรอคะ
อุ้ยก็ถ้าพวกเราไปกันหมดเราจะทิ้งน้องบูนไว้คนเดียวได้ยังไงล่ะ
อ๋อ บุญอยู่ได้ค่ะ
จริงๆแล้วผมก็ยังอยู่อีกคนนึงนะครับ
ถ้างั้นเป็นอันว่าล้มเลิกแผนการ น้องบูนไม่ไปพี่ก็ไม่ไป
อ่า ดีเหมือนกัน นึกจะไปก็ไปนึกไม่อยากไปก็ไม่ไปดื้อๆอย่างเงี้ยเหรอ
อ้าวก็ใช้ฉันทิ้งน้องบูนไว้คนเดียวได้ยังไงล่ะ
โอเคโอเค
สงสัยคุณบูนคงไม่อยากเห็นสวิสแล้วมั้งฮะ
อ๋อ ไม่หรอกค่ะแต่
แต่ไม่อยากไป สงสัยคุณบูนจะติดใจปารีส จนไม่อยากไปไหนมั้ง
เปล่าก็ไม่ใช่อย่างนั้น
โอ้อย่าไปเซาซีเขาเลยแต่ชงน้องบูนเขาไม่อยากไปก็ อย่าไปเซาซีเขาเลย
อืม แล้ว พี่แสดอยากจะไปหรือเปล่าครับ
โธ่ไออยากนะมันก็อยากล่ะจะให้ทำไงได้ล่ะ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นบุญไปก็ได้
นั่นอ้าวเออโอ้อุ้ย อุทานไม่ถูกกันเนี่ย ตกลงยังไงคะจะไปหรือไม่ไปยังไงแน่คะ
ก็ถ้าบุญไม่ไปทุกคนก็งดกันหมดฉะนั้นบุญไปดีกว่าค่ะ
อืมตกลงว่าไปฮะ
ชัยโยจะชัยโยมันต้องอย่างนั้นสิจ๊ะเรามันเลือดสุพรรณมาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันมันถึงจะมันยกร่อง
เสี่ยวยิงเมียกู
อะไรนะ
ไม่เปล่าเปล่า
อะไรไม่ได้ยินพูดว่าอะไร
เสี่ยวเสี่ยวอะไรมันยกร่องเสี่ยวพูดออกมาจากปากได้ยังไง อายเขาแรด อืม มาทำไมกันมันยกร่อง ปวดท้องแตกเลย
ตกลงว่า ทุกคนไปกันหมดเลย
อือหือ
ผมคงเหงาแย่นะ
อืม
คุณดาวินก็ไปด้วยกันสิคะ
ว้าว
จริงป่ะฮะ ผม ผมผมไปด้วยได้เหรอครับคือคือหมายความว่าผมจะไม่ไปรบกวนทุกคนไปทำให้ทุกคนรำคาญเหรอฮะ
แหมก็วันนี้ก็เที่ยวกันสนุกจะตายไปนะคะไปเถอะค่ะ
เออ โหดีจังเลยก็ จริงนะครับคือผมอยากพักผ่อนอยู่พอดีงั้นผมต้องรีบกลับไปออฟฟิศแล้วก็ไปแลกเวรกับเพื่อนเอ่อว่าแต่ไม่รบกวนแน่นะคุณชง
ไม่หรอกครับ ด้วยความยินดีฮะ
อืม
ถูกดี
ลอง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 นี่นะ
จะรีบกลับไปแลกเวรนะครับ
อ๋อ โอเค กินดิ อร่อยนะ อ่าโอเค
เอ่อแน่ใจนะฮะว่าไม่ให้ผมไปส่งที่ไหนก่อนนะฮะ
อืม อ๋อไม่ต้องแล้วครับตรงนี้ดีแล้วฮะเพราะเดี๋ยวจะได้แยกย้ายกันไปง่ายๆหน่อย
อ่ะเชิญครับ
และยายเนี่ยจะต้องรีบไปลางานที่ร้านเบลลุกซ์ด้วย
อ้าวก็ไปโทรศัพท์ในออฟฟิศผมก็ได้นี่ครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเกรงใจเดี๋ยวพี่ไปโทรข้างนอกนี้ก็ได้ ตาชงจ๋าเดี๋ยวพาน้องบูนเข้าไปอยู่ข้างในกับคุณดาวินก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะฮะ
ทำไมเราตาชงทำไมไม่ไปอยู่ข้างในเป็นเพื่อนน้องบูนเขา
เดี๋ยวผมไปซื้ออะไรแถวเนี้ยฮะ
เอองั้นก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวคุณบูลไปรอในออฟฟิศผมก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมแลกเวรแลกอะไรแล้วจะได้ไปดินเนอร์ด้วยกันค่ำนี้นะครับ เชิญครับ ทางนู้น
รีบแสเร็วๆนะคะ บุญชักง่วงแล้ว เดี๋ยวหลับอยู่ข้างในแล้วขัดหน้าเขาแย่เลย
จ้าเดี๋ยวพี่จะรีบไปรีบมา ตาชงนะตาชงไม่ให้ความร่วมมือเลยอ่ะแล้วดูสิปล่อยน้องบูนไปกับอีตานั่นได้ยังไงกัน ไปพี่อ้วนรีบไปโทรศัพท์จะได้รีบไปรีบมาเป็นห่วงน้องบูนเขาไปเร็ว
ให้ผมอยู่เวรแทนพรุ่งนี้
ค่ะคุณสมบัติเขาฝากโน้ตไว้ให้บอกว่าให้ไก่ช่วยขอร้องคุณดาวินให้ได้เลย
ทำไมอ่ะ คือคือผมหมายความว่าทำไมคุณสมบัติถึงอยู่เวรไม่ได้ฮะ
ก็เห็นบอกว่าภรรยาไม่สบายค่ะเอาเข้าโรงพยาบาลเมื่อบ่ายเนี้ยเห็นมาถึงก็รีบร้อนออกไปเลยไม่ทราบว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า
แต่ผม
ทำไมคะคุณดาวินไม่ว่างเหรอคะ
อ๋อไม่มีอะไรฮะงั้นเดี๋ยวผมคุยกับเขาเองก็แล้วกันนะครับ
โอเคนะคะ
ขอบคุณคุณไก่มากครับ
ค่ะ
คุณดาวินคะ บุญว่าไม่ต้องก็ได้นะคะ พวกเรามาชวนคุณเที่ยวเสียงานเสียการเปล่า
ไม่เสียหรอกครับคุณบูล ผมเต็มใจผมอยากไปมาก คุณคิดว่าผมไม่อยากไปเที่ยวกับคุณเหรอฮะคุณบูล ฮัลโหล อ่า เป็นไงบ้างอ่ะ ผ่าตัดเหรอ อืม เออ เปล่าไม่มีอะไร ก็ฝากบอกคุณทิพย์แล้วกันนะว่าขอให้หายไวๆนะ อ่าเอาสบายใจได้เลยเออ เราดูแลทางนี้เอง ได้ แค่นี้นะ สวัสดี
เป็นยังไงคะ
ก็ ภรรยาคุณสมบัติเขาเป็นไส้ติ่งอักเสบต้องผ่าตัด น่าจะหาคนอื่นเข้าเวรแทนได้นะ
ถ้าลำบากนะบุญว่า
ไม่ลำบากครับ คือมันไม่บ่อยนักนะคุณบูล ที่เราจะเจอใครบางคนที่ถูกใจจริงๆ แล้วอย่างนี้คุณจะไม่ให้ผมพยายามต่อไปเลยครับ